มาค่ะ วันนี้ครูกุ๊กจะพาทำปลาเสื่อมหรือว่าปลานางแดดเดียวหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะจ๊ะ ทำขายสร้างรายได้ด้วยจ้า ไปทำกันเลยจ้า ทอดปลาหลุดทอดปลาเสื่อมจ้า นี่ขนาดยังไม่ตากนะจ๊ะ ยังแซ่บเวอร์เลยจ้า กินกับข้าวจี่จ้า แซ่บๆเลยนะจ๊ะ ขอบอกจ้า เอาข้าวจี่จ้า มากินกับปลา ครูกุ๊กได้ปลาเสื่อมหรือว่าปลานางมานะจ๊ะ ดูค่ะ ตัวปลาสวยสวยเลยจ้า ดูค่ะ ไปเลยจ้า ครูกุ๊กจะพาไปทำปลาเสื่อมหรือว่าปลานางแดดเดียวค่ะ ครูกุ๊กมีวิธีการทำอย่างไรจ้า ไปดูกันเลยจ้า ครูกุ๊กเตรียมน้ำซาวข้าวค่ะ เทลงไปที่ปลาเลยจ้า ให้ลดเมือกของเขาจ้า แล้วก็ดับความคาวของปลาด้วยนะจ๊ะ ปลาเจ็ดกิโลครูกุ๊กใช้เกลือเจ็ดทัพพีค่ะ ครูก็จะคนเกลือให้ละลายเข้ากับน้ำซาวข้าวเลยจ้า แช่ไว้ที่ตัวปลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ค่อยเอาไปล้างนะจ๊ะ สาเหตุที่ครูกุ๊กทำอย่างนี้นะคะ แช่ไว้ สามสิบ นาทีเพื่อให้ปลาเขาลดความคาวจ้ะ แล้วก็เมือกในตัวปลาก็จะหายไปด้วยนะจ๊ะ เวลาเอามาปรุงปลาจะได้อร่อยแซ่บเบอร์ไม่มีกลิ่น แช่ปลาครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ เอาปลาไปล้างจ้า ครูกุ๊กล้างปลาเสื่อมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ดูค่ะ สมกับคำว่าปลาเนื้ออ่อนนะคะ ดู ผิวของเขาแล้วก็สีของเขาสวยมากเลยจ้ะ ไปเลยจ้า ไปหมักกันเลยจ้า ปลาเจ็ดกิโลครูกุ๊กใช้เกลือสามช้อนจ้า น้ำตาลสามช้อนจ้า ซีอิ๊วขาวสิบสี่ช้อนจ้า น้ำมันพืชสิบสี่ช้อนจ้า นมสดสิบสี่ช้อนจ้า ซอสน้ำมันหอยเจ็ดช้อนจ้า น้ำเปล่าครึ่งลิตรจ้า คนเครื่องปรุงแล้วก็ตัวปลาให้เข้ากันเลยจ้า ครูกุ๊กก็จะคลุกเคล้าส่วนของเครื่องปรุงให้เข้ากับตัวปลาเลยนะจ๊ะ ดูค่ะ ปลาสวยสวยค่ะ ออกเป็นสีชมพูเลยนะจ๊ะ ตัวปลาจ้ะ ดูค่ะ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสื่อมของเรานะจ๊ะ ได้ทานทั้งแคลเซียมนะคะ เราค่อยไปปลาเสื่อมปลานางหรือว่าปลาเนื้ออ่อนแดดเดียวนมสดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ดูค่ะ ขนาดตากแห้งเสร็จแล้วจ้า ตัวปลาก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ คุณลูกค้ามั่นใจในความสะอาดเลยค่ะครูกุ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดเลยนะจ๊ะ ปลาเสื่อมแดดเดียวนมสดของครูกุ๊กสูตรแซ่บเวอร์เลยจ้า ดูค่ะ สวยงามมากเลยจ้า คุณลูกค้ารับประทานด้วยความมั่นใจเลยนะจ๊ะ ดูค่ะ เห็นสีสวยๆอย่างนี้ค่ะครูกุ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่ดินประสิวหรือว่าสารฟอกขาวนะจ๊ะ เป็นธรรมชาติของปลาที่ครูกุ๊กทำล้วนๆเลยจ้า ใส่นมสดเข้าไป ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ช่วยให้ตัวปลาของเขาไม่แข็งกระด้างนะจ๊ะ เวลาทอดจะได้อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ คุณลูกค้าสนใจสั่งได้เลยจ้า ปลาเสื่อมแดดเดียวนมสดจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลูกค้าขาอยากให้ดูจังเลยจ้า ดูค่ะตัวปลาของครูกุ๊กสวยมากเลยนะจ๊ะ จานนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทเลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ ดูนะคะ จานนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะจ๊ะ ดูค่ะ ตัวปลาของเขาสวยเด้งๆทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ไปจ้าเอาไปแพ็คกันก่อนจ้า เมื่อคุณลูกค้าได้ทานปลาเสียมแดดเดียวของครูกุ๊กแล้ว ครูกุ๊กมั่นใจว่าคุณลูกค้าจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยจะให้แคลเซียมให้กับร่างกายของเราเลยนะจ๊ะ ทานกับข้าวนี่อร่อยที่สุดเลยค่ะ สุดแสนจะฟินเวอร์เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ครูกุ๊กก็จำหน่ายอยู่ที่ กิโลละหกร้อยบาทจ้ะ แพ็คนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ครึ่งกิโลก็สามร้อยบาทไปเลยจ้า รับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะว่าครูกุ๊กไม่ใส่สาร